สวัสดีค่ะ พบกับ YouTube ช่องพังปูเป้นะคะ วันนี้เราได้มาแห่ที่ อำเภอศรีดานะคะ ที่บ่อไก่แก้วนะคะ วันนี้มีทั้งหมด 10 เชือกนะคะ เดี๋ยวจะไล่ไปทีละเชือกนะคะ
ยกเลยเลยครับ
เชือกแรกนะคะ ก็จะเป็นน้องพลายทองคูณของเรานะคะ เชือกที่สองพลายบัวทอง เชือกที่สามนะคะ เป็นแม่แก้ว เชือกที่สี่ <coughs> พังพี่ดาวนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ เชือกที่ห้านะคะ พังแม่ดีวา เชือกที่หก พังโมเบลนะคะ เชือกที่เจ็ด พังดีน่านะคะ เชือกที่แปดน้องปูเป้นะคะ พังที่เก้า พังที่เก้าแม่มูลนะคะ แล้วก็มีพิเศษมาด้วยนะคะ อีกหนึ่งเชือกนะคะ น้องโพทองนะคะ นู่นอยู่ตรงนู้นนะคะโพทอง คนเยอะมากนะคะแม่ๆ คนเยอะมากๆเลยนะคะ สงกรานต์ด้วยนะคะ คนมาเที่ยวเทศกาลกลับบ้านมานะคะ เยอะมากนะคะ โน่นปูเป้ของเรา เล่นน้ำเล่นน้ำอากาศร้อนเล่นน้ำหน่อย แม่มูล นี่แม่มูลนะคะ เล่นน้ำอยู่ เล่นสงกรานต์ช้างก็เล่นสงกรานต์เหมือนกันนะคะ น้องปูเป้นะคะ ปูเป้ ร้อนไหม ถ่ายเลยค่ะ ถ่ายได้เลยดูเก็บ skill การเก็บตังค์นะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ เสียงหวานมาก โอ้คนหลายแห้งค่ะแม่ๆคนเยอะมากนะคะ เล่นน้ำเล่นน้ำทุกเชือกทุกเชือกนะคะอากาศร้อนนะคะ เล่นน้ำหน่อย คนเยอะมากนะคะ แห่เสร็จแล้วก็จะไปเดินทางไปพักนะคะ ที่แถวอำเภอประทายนะคะ เพราะว่าไปได้ไม่ไกลนะคะ คิดว่าน่าจะค่ำก่อน มีกล้วยให้ด้วยนะคะ มีกล้วยหวานๆ กินเชือกละลูกพอมันหลายเชือกหลายตัว ขอหยังขอหยังอยากกินอะไร ไปเล่นน้ำแล้วปูเป้ เดี๋ยวเรียงคิวนะคะ โอ้ ขอบคุณแม่หวันนะคะ ที่ให้ทิปนะคะ FC พังพี่ดาวนะคะ ให้ทิปน้องปูเป้นะคะ100คะแนนนะคะ ให้ทุกเชือกเลยนะคะแม่ๆให้ทุกเชือกเลยทั้งหมด10เชือกนะคะ
ทำอะไรไม่ได้เลย
โอ้คนหลายแห้งค่ะ คนเยอะมากนะคะ ช่วงกลับเทศกาลนะคะได้กลับมาเที่ยวบ้านนะคะพอดีมาเจอ <coughs> มาเที่ยวบ้านมาเจอพี่ช้างนะคะ
เก่งจะเก่งจัง
ถ่ายเลยค่ะ ต้องแอบแอบหลบๆก่อนนะคะ คนเยอะมากนะคะ ฝากเป็นกำลังใจกับน้องปูเป้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะ แม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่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 